สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวเจ้า LDPlayer ตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นตัว เก้า ที่เขาได้ทำโปรเจกต์ขึ้นมานะครับสำหรับการแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้กันนะครับเพราะว่ามีหลายคนถามมาเลยพี่ครับผมเล่นเกมถังซานเนี่ยที่เราเล่นกันทุกวันใช่ไหมเป็นช่องหลักผมอะก็จะเล่นถังซานกันเยอะมากก็มีคำถามมานะครับว่าเล่นตัวไหนทำไมมันลื่นจังตอน stream นะครับก็ stream ไปเมื่อวานก่อนนะครับก็ได้ทำการใช้ตัวเวอร์ชันเก้า เล่นนะครับค่อนข้างที่จะลื่นเลยตัว LDPlayer เก้า นะครับเขาได้ปรับหน้า ยู ไอ นะครับให้มันมีสีขาวนะเปลี่ยนจากสีดำนะครับเป็นสีขาวให้มองชัดขึ้นส่วนการตั้งค่าโมเดลนะครับก็จะมีเหมือนเดิมเลยนะครับหลายอย่างก็มี ASUS ด้วยนะครับตั้งค่าเกมตั้งได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยนะครับถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยเนี่ยเปิดใช้งานต่างๆได้นะครับผมอันนี้คือที่เขาปรับนะครับส่วนข้างขวามือเขาก็เอามาหมดเลยเหมือนเดิมมีการตั้ง macro ได้นะครับ macro เมาส์ได้ตัดภาพได้ cap ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยบันทึกวิดีโอที่ผมชอบมากเลยบางทีผมจะบันทึกแล้วก็ไปส่งให้ใน Discord เนี่ยครับผมก็ปรับภาพเป็นมินิวิดีโอเพื่อส่งนะครับมันจะได้ย่อไฟล์วิดีโอเราได้นะครับเพื่อส่งได้บางทีเราอัดนานใช่ไหมครับมันส่งไม่ได้นะครับก็ปรับตั้งค่าได้บันทึกได้เต็มที่ก็มีเหมือนกันนะแล้วก็โหมดของการ sync นะครับ sync ตัวที่เราเปิดจออื่นด้วยนะครับนี่มัน sync สองจอได้ก็เอามาเหมือนกันนะครับเริ่ม sync ส่วนตรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่รี ไอ ดี นะครับที่ต้องการ frame rate สูงๆสำหรับการรีหานะครับหรือจะเล่นหลายจอครับโหมด sync สำคัญที่สุดซึ่งผมก็เคยทำมาก่อนนะครับก็จะรู้ได้ว่าตัวไหนลื่นไม่ลื่นนะครับส่วนมากผมก็ใช้ แอล ดี ที่จะเป็นตัวที่ลื่นที่สุดนะครับสำหรับการจะใช้หน้าเดียวกันพร้อมกันอ่ะนี่คือที่ผมเคยใช้งานนะครับตอนแรกที่ผมใช้นะครับผมเห็นเป็นตัวใหม่ก็เลยใช้ดูนะครับหลังจากที่ใช้ไปเออมันค่อนข้างกินสเปคน้อยนะครับน้อยลงขึ้นมานะครับแล้วอีกอย่างคือ frame rate เวลาผมเล่นนะครับมันไม่ค่อยไม่ค่อยตกเท่าไหร่มันมีการตอบสนองเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนว่าลดการใช้ ซี พี ยู นะครับและหน่วยความจำอันนี้น่าสนใจมากเลยคือเราเล่นเกมแบบนี้ครับมันต้องเปิดหลายจอใช่ไหมเกมมือถือเราเล่นหลายเกมเช่นผมเป็นสตรีมเมอร์นะครับพวกเกมมือถือเนี่ยผมต้องเล่นหลายจอมากๆนะครับซึ่งในการเปิดเนี่ยเออมันช่วยผมได้เยอะเลยนะครับผมก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้อยู่ก็สามารถดาวน์โหลดนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description ก็ดาวน์โหลดได้นะครับหรือว่าเข้าเว็บไซต์เองก็ได้แล้วแต่นะครับพิมพ์ไปเลยครับ LDPlayer เวอร์ชันเก้านะครับแล้วก็ผมไปนั่งดูเว้ยนี่ผมไปนั่งดูเอ้าเออเขาเปิดออกมาครับแล้วมันมีอันนี้ด้วยครับกิจกรรมหาบั๊ก <laughs> ผมก็เลยว่าจะลองลองสืบหาดูนะครับซึ่งไปนั่งดูเขาส่งให้เนี่ยเออมันก็มีหลายอย่างนะครับแล้วเขาก็แก้หมดเลยครับไม่นั่งดูเขาบอกว่าเนี่ยกิจกรรมนะครับหาบั๊กเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์ชันเก้าที่จะปรับแต่งให้มันดีขึ้นนะครับให้ทุกคนนะช่วยหาบั๊กหน่อยกิจกรรมมีเวลาถึงวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับถึงวันที่สิบสี่เดือนเจ็ดนะลิงก์โหลดนี่ก็อันนี้เลยนะครับสามารถโหลดได้ก็กดลิงก์ที่เว็บเพจได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description เช่นกัน ต่อมาเขาบอกว่ารางวัลเนี่ยนะครับจะมีมีความช่วยเหลือมากที่สุดเนี่ยคือ เก้าร้อย บาทนะครับหนึ่งคนเลยคำแนะนำที่ดีที่สุด สามร้อย บาท สาม คนนะครับแล้วก็เข้าร่วมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบคูณห้าคนนะก็สามารถที่มาร่วมหารางวัลได้นะครับหาบั๊กกันช่วยกันจะได้มีโปรแกรมจำลองเนี่ยครับดีขึ้นถ้าคุณเจออะไรในเกมถังซานแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่โอเคมีบั๊กอะไรก็ส่งมาที่นี่ได้นะครับเขาก็กำลังปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดนะครับเป็นมันเป็น beta นะมันยังไม่ใช่เวอร์ชันจริงนะครับ beta อยู่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เจอบั๊กตัวเองเหมือนเขาจะแก้ไปแล้วผมก็เลยโหลดมาเล่นแล้วนะครับก็ไลฟ์ไป สองสาม รอบแล้วก็ค่อนข้างที่จะลื่นเลยนะครับผมเปิดจอไว้นานๆเนี่ยผมเปิดไว้นานหลายชั่วโมงก็ไม่หลุดเลยนะครับตอนเล่น stream ไปดูเก่าๆได้ครับไม่หลุดเลยสักครั้งเดียว <laughs> เป็นโปรแกรมแรกนะที่ผม stream เวลา สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันไม่หลุดอะปกติแม่งหลุดตลอดเลยนะครับก็เออเขาก็แก้เรื่องนี้ได้ดีเราจะหงุดหงิดไงลงนู่นลงนี่แม่งหลุดตลอดเลยนะครับแล้วอย่างที่รู้กันนะครับว่า LDPlayer เนี่ยผมเคยบอกไปใน stream นะครับเป็นสูตรการตีกระดูกวิญญาณให้ได้อันดับสูงๆซึ่งเกี่ยวกับโปรแกรมที่คุณใช้ด้วยนะครับถ้าคุณใช้โปรแกรมจำลองที่มัน run ได้ลื่นได้ลื่นที่สุดปรับภาพกากๆเลยให้ลื่นๆนะครับมันจะสามารถตีบอสนะครับคะแนนรีดได้เยอะกว่าอ่าผมได้ทดสอบตามบอสกิจกรรมต่างๆแล้วว่าตัว แอล ดี เนี่ยเขา run ได้ดีจริงนะครับทีนี้ผมเวลาผมปรับแบบผมจะปรับแบบสูงสุดต่ำสุดไปเลยนะครับคำว่าสูงสุดนี่ไม่ใช่เยอะสุดนะคือต่ำสุดแล้วเปิด frame rate ภาพก็จะดูแตกๆนะครับแต่เนี่ยแหละมันต้องปรับอย่างนี้ครับเพื่อการตีกระดูกเพราะเกมนี้สเปคมันสูงโอเคนะครับเข้าด่านมาตีเลยละกันนะครับตอนนี้บอสมันอยู่ที่ครึ่งหลอด และดู frame rate ดีๆนะครับมันจะไม่ค่อยตกเลยถือว่าดีมากๆนะครับก็ลองใช้ดูได้นะครับปรับภาพกากสุดเลยนะแล้วก็มาลองตีดูผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้อันดับการตีมากกว่าเดิมนะครับอืมเพราะว่าถ้า frame rate มันต่ำนะการออก skill มันจะค่อนข้างหน่วงนะครับมีความหน่วงจริงๆจากการ test ที่จะตอนนั้นผมไปตีถังลับนะครับกิจกรรมถังลับที่มันต้องตีตามเวลาครับต้องทำให้เร็วที่สุดถึงจะชนะได้นะครับต้องตีบอสให้ตายอย่างเงี้ยครับซึ่งการใช้ LDPlayer ตั้งแต่รุ่นก่อนอ่ะมันทำประสิทธิภาพได้ดีมากนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับกับการตีบอส frame rate ไม่ตกนะครับแต่ต้องปรับภาพกากๆเลยนะอ่าถือว่าดีมากๆครับไม่มี lag ไม่มีหน่วงเล่นลื่นนะครับอีกอย่างคือแบบที่สำคัญเลยนะคือมันไม่หลุดนะอันนี้คือที่สำคัญสุดละ frame rate มันจะยังไงก็ผมก็ไม่ซีเรียสมากนะครับแต่จะซีเรียสตรงมันหลุดนี่แหละอืมนะครับแล้วก็มาคิดทีถ้าโอเคมันไม่หลุดแล้วเราทำไงให้มันลื่นนะครับนี่ก็คือโปรแกรมนี้เลยอ่ะเนี่ยแป๊บเดียวเข้ามาก็ตีอันดับได้ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตีด่านแดงนะผมตีด่านทองนะครับเพื่อมา test ว่ามันลื่นแค่ไหนนะครับเห็นไหม skill ก็เรื่อยๆไม่นงไม่หน่วงไม่รอบางทีเราตีไปมันมีความแบบหน่วงนิดๆอ่ะเหมือนมอนไม่ออกอ่ะนึกออกปะเหมือนค้างๆแป๊บๆหนึ่งอ่ะอ่านะครับอันนี้ก็ทำได้ค่อนข้างเร็วเลยนี่ปาไปมือแล้วนะครับโอเคครับสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ LDPlayer ที่ผมแนะนำลองใช้กันดูได้ครับสำหรับการเล่นเกมที่คุณต้องใช้ frame rate สูงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ